จากจุดเริ่มต้นขององค์กรจวบจนปัจจุบัน การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยถือได้ว่าเป็นหนึ่งในแกนหลักสำคัญ ที่ช่วยพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม ให้เติบโตควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อม และด้วยการเติบโตของทางสำนักงานที่ต้องการความยืดหยุ่นให้เหมาะสม สำหรับบริบทการทำงานที่เติบโตไปตามช่วงเวลา จึงทำให้จำเป็นต้องโยกย้ายมาในพื้นที่โครงการใหม่ โดยพื้นที่ใหม่นี้นั้นยังมีศักยภาพมากพอที่จะพัฒนาไปสู่อาคารที่ถือได้ว่า เป็นดั่งไอคอนิกใหม่ให้กับพื้นที่ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ใหม่ที่สะท้อนตัวตนขององค์กร การออกแบบของโครงการจึงต้องคำนึงถึงการออกแบบอย่างพิถีพิถัน เพื่อตอบรับการใช้งานใหม่ กับวิสัยทัศน์ใหม่ที่สะท้อนตัวตนให้กับอาคาร และการคำนึงถึงสภาพแวดล้อมจากบริบทที่จัดตั้งโครงการ โดยโครงการนี้จะถูกตั้งอยู่ที่ซอยวิภาวดีรังสิต สาม แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร โดยเส้นทางเข้าหลักจะชี้เส้นทางถนนวิภาวดีรังสิต ทางยกระดับอุตราภิมุข และสามารถเดินทางได้ด้วยรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงิน ห้อมล้อมไปด้วยสถานที่สำคัญ เช่นสวนจตุจักร สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ และสวนวชิระเบญจทิศเป็นต้น โดยที่การเข้าถึงอาคารจะเป็นไปด้วยความสะดวกสบายทั้งรถยนต์ ยานพาหนะต่างๆ และการเดินเท้า จากเส้นทางถนนที่ตัดผ่านกลางของโครงการ พื้นที่หลักจึงแบ่งออกเป็น สอง พื้นที่ ได้แก่ Tower A พื้นที่ใช้สอยอาคารทั้งหมด สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบ ตารางเมตร
ที่จอดรถจักรยานยนต์ สิบหก ช่อง ที่จอดรถยนต์ สี่ ช่อง
Tower B พื้นที่ใช้สอย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตร
ที่จอดรถจักรยานยนต์ หกสิบ ช่อง ที่จอดรถยนต์ สี่ร้อยยี่สิบ ช่อง
และการออกแบบเพื่อตอบสนองกับนโยบายที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมตามวิสัยทัศน์ของกนอ จึงทำการออกแบบพื้นที่แลนด์สเคป จากการสร้างแนวกำแพงสีเขียวกรองฝุ่นและเสียง พืชทุกชนิดที่มีความสามารถดักจับฝุ่นละอองและช่วยกรองมลพิษได้ เพียงแต่ว่าต้นไม้บางลักษณะจะช่วยดักจับฝุ่นได้มีประสิทธิภาพมากกว่า ต้นไม้ไม่ผลัดใบ และมีผิวใบมาก ย่อมดักได้ดีกว่า หรือต้นไม้ที่มีใบเล็ก เป็นพุ่มไม้เตี้ย ก็ย่อมสามารถดักกรองฝุ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับพื้นที่สีเขียวรอบพื้นที่โครงการ ในส่วนของตัวเปลือกอาคารนั้น ต้องสามารถสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับองค์กร ที่ต้องการสร้างความเป็นสากล ผ่านเส้นสายที่เรียบง่าย และการสร้างเอกลักษณ์ใหม่จากการสร้างคราวใหม่ของโครงการ จากแรงบันดาลใจของการถ่ายทอดภาพของเมือง ผ่านรูปทรง และเส้นสายของบ้านและตึกในสัดส่วนที่แตกต่าง เพื่อตอกย้ำวิสัยทัศน์ขององค์กรที่ต้องการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม ควบคู่ไปกับสิ่งแวดล้อม จึงได้นำไปสู่การหาแนวทางหลักที่จะใช้ในการออกแบบ ที่ทำให้ตัวอาคารนั้นสามารถกลายเป็นอีกหนึ่ง Green Building ผ่านการใช้ Biophilic Design ที่เป็นการออกแบบเพื่อประสานวิถีชีวิตของผู้คนที่เข้ามาใช้พื้นที่ภายใน ให้เป็นหนึ่งเดียวหรือมีส่วนร่วมกัน ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เชื่อมโยงผู้คนให้กลายเป็นส่วนหนึ่งในธรรมชาติ โดยมีคอนเซปต์คือ ธรรมชาติเป็นศูนย์กลางในการออกแบบ การใช้วัสดุทดแทนธรรมชาติ หรือวัสดุที่มีพื้นผิวแบบธรรมชาติ เช่นลายไม้ ลายหิน การใช้ลูกเล่นเพื่อแสงเงาที่มีความซับซ้อนให้เกิดเป็นมิติเงาในอาคาร คอนเซปต์ Biophilic เป็นการนำมาประยุกต์ใช้ออกแบบ ออฟฟิศ สำนักงาน เพื่อเชื่อมโยงชีวิตประจำวันของมนุษย์ สู่องค์ประกอบทางธรรมชาติและระบบนิเวศ จะเกิดเป็นแนวทางการออกแบบออฟฟิศยุคใหม่ที่มีความน่าสนใจมากในปัจจุบัน โถงต้อนรับ อาคารสำนักงานใหญ่ Co-working Space บริการบุคคลภายนอกสำหรับการมาติดต่อเจ้าหน้าที่การนิคม Co-working Space สำหรับเจ้าหน้าที่การนิคม ทั้งจากนิคมอื่นๆ และเจ้าหน้าที่การนิคมที่ปฏิบัติงานภายในอาคาร ห้อง War Room และ Data Centers ของอาคาร พร้อมทั้งห้องประชุม และรับรองบุคคลสำคัญ Hall of Fame Co-working Space ในพื้นที่สำนักงานสำหรับเจ้าหน้าที่ภายในอาคาร พื้นที่สำนักงานประกอบด้วยฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การทำงานทุกรูปแบบ ห้องทำงานระดับผู้อำนวยการ ศูนย์กลางการประชุมของอาคาร มีการแบ่งห้องสำหรับการประชุมหลายรูปแบบ พร้อมสำหรับวาระต่างๆ มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเป็นมาตรฐานสากลในการรองรับการประชุมที่มีความเป็นทางการในทุกๆโอกาส ห้องทำงานพร้อมพื้นที่ Co-working Space สำหรับภารกิจต่างๆ ห้องทำงานในชั้นบริหารของผู้บริหารระดับสูงของการนิคม ห้องทำงานผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรม ห้องรับรองแขกคนสำคัญของการนิคม ห้องพยาบาล โถงทางเข้าอาคาร บี ศูนย์บริการ ที เอช ซี ศูนย์อาหาร